มาแล้วครับ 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 ป๋าได้จัดปลานิลไปแล้ว ได้ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับ 3 นิ้ว 4 นิ้วได้อยู่ครับ โอ้ ปลานิลไซส์สวยๆ โอ้ หลังโน้นกินดีใช่ไหม หลังนี้ไม่ยอมกินเลย เพราะไอ้ที่วางคัน DIY หรือเปล่าป๋า <laughs> มา มา มีไซส์ด้วยครับ มีไซส์ มา ขอตักหน่อยครับ เรียบร้อยป๋า ได้ปลานิลเหมือนกันครับ โอ้ ไซส์สวยๆเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับนักล่าตามฤดูกาลครับ หากินต่างแดนครับ สำหรับวันนี้ครับ พามาซ้ำหมายเดิมครับ หมายคลองบ้านฝ้ายครับ หลังจากที่วันก่อนโดนคนงมหอยกวนครับ วันนี้กลับมาอีกรอบครับ กับหมายนี้ครับ วันนี้มากับป๋าครับ สวัสดีครับป๋า
ครับ กำลังหาวัตถุดิบครับ
ตอนนี้ป๋าหาไส้เดือนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่นั่งที่เดิมครับ เราจะขยับไปนั่งตรงโน้นครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับ ไปกันเลย มาครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้เล่นเป็นคันสายหวานครับ ระยะ 2.7 ครับ วันนี้ใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มไม้แรกกันเลยครับ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ลูกหลานขออนุญาตหาปลาเด้อ ให้ลูกหลานหมานๆเด้อ สาธุ ไป
นั่งได้ตัว ย้อนไปหาอะไรตัว
เดี๋ยวมารอลุ้นปลาหมานตัวแรกของวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวันนี้ครับ หวังว่าเซียนงมหอยจะไม่กวนนะครับวันนี้ วันนี้กลับมาซ้ำอีกรอบครับ ครับสำหรับวันนี้ครับป๋าเจออุปสรรคแล้วครับ ลืมเอาที่วางคันมาครับวันนี้ DIY อีกแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
รอลุ้นกันเลยครับ มาแล้วครับประมาณตัวแรกมาแล้ว เรียบร้อยครับมา ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ ไปเติบครับใจงามๆครับ หมอช้างเหยียบครับ เรียบร้อยครับประมาณตัวแรกของวันนี้ครับ มา หมาน ไป เลย พอเบอร์ยัง
อืม อืม
พอเบอร์หนึ่ง
ไอเคียง
มาแล้วครับประมาณของป๋า ไปเติบ
เติบกันเลย
อีเติบเหมือนกันเลยครับ คนละแต้มครับ มาไปต่อเลยครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่
ป๋าได้จัดปลานิลไปแล้ว
จัดเลยครับจัดเลยครับ นี่
ได้ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับ3 นิ้ว 4 นิ้วได้อยู่ครับ
สวยครับสวย
เพิ่มเติมอีกแต้ม
เพิ่มเติมไป
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วขยง ขยงน้อยครับนะ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ ออกจังใดล่ะที่นี่ มาอีกแล้วครับ ขยง ขยงอีกแล้วครับ
โอ้ยบ่แม่นสิได้ตัวที่สี่บ่เนาะ
ได้แต่ปลาบึกครับวันนี้
นั่นว่าปลา
เก็บเก็บเก็บ
มาเอาอีหลี
เอา ไป ลงน้ำไปรถ โอ้ปลานิลไซส์สวยๆโอ้หลังโน้นกินดีใช่ไหม
อ้าว มาอีกแล้วครับ
หลังนี้ไม่ยอมกินเลย
อันนี้ไซส์สวยมาอีกแล้ว
เป็นเพราะไอ้ ที่วางคัน DIY หรือเปล่าปะ
ใช่ที่วางคันหมาน
<laughs> จัดเพิ่มเติมอีกแต้ม
อ๋อ
ใส่สวยๆครับ มาอีกแล้ว ขยงเหมือนเดิม เพิ่มเติมอีกแต้ม ได้แต่แบบนี้ครับวันนี้ มีที่มีครีม เพิ่มเติมอีกแต้มครับขยงครับ ไป มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ เติบอีกแล้วครับ ปลาลำเอียงนะปลา ปลานิลกินแต่ฝั่งนู้น นี่มีแต่ขยงมีแต่เติบ เติบก็เอาครับ
ตุ่มน้ำปลาไป พ้นน้ำปลานี่
มาเรียบร้อยครับ ไป มาแล้วครับมา ขาวหลังขนป๋า
ใหญ่
ใส่สวยๆเลยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วมาแล้ว มีทุกรูปแบบวันนี้ อ้าวปอดปอดไซใหญ่มาแล้ว เรียบร้อยเพิ่มเติมอีกแต้มครับ
ลงอีกแล้วครับแต้มครับผม
หมานแท้หลังนั้น ได้แต่ปลานิล มา มีไซส์ด้วยครับมีไซส์ มา ขอตักหน่อยครับ เรียบร้อยฝา ได้ปลานิลเหมือนกันครับ โอ้ไซส์สวยๆเหมือนกัน เรียบร้อยครับ ไซส์งามๆครับ เรียบร้อยครับ ไป มา ได้ตัวครับ
ไข่ใหญ่
ใส่สวยๆเลยครับ
กุ้งเว้ย เพี้ยนไข่ครับ
เรียบร้อยครับ
กินเหยื่อจนเป็นตะเพียนไข่แล้ว
เหยื่อจนอ้วนเลยครับ ไป
เหยื่อจนกลายเป็นตะเพียน
มาแล้วครับมาแล้วครับป๋า มาแล้วครับ เอาติดติดติด เดี๋ยว นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับ ที่จะต้องกลับบ้านแล้วครับวันนี้
ฟ้าครึ้มครับฟ้าครึ้ม
สำหรับหมายนี้ครับ ปลายังพอเข้าเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ๆให้นานารับชมครับ
ฟ้าครึ้มครับ
สำหรับวันนี้ ฝากนานากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับป๋าต้องลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาครับส่งงานนานาครับปลาที่ได้ของเราวันนี้ครับ ได้พอสมควรครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูปลาของป๋าบ้างครับ ไหนปลาของป๋าได้เยอะไหม
ได้นิดหน่อยครับ
โอ้พอสมควรครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับหมายนี้
ครับ
ครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ
ครับผม